เข้าคิวกัน สิบห้า วัน อยู่ข้างถนนนอนฟุตบาท ตอนคืนก็ต้องเฝ้าคิวอยู่ พี่ชื่อพี่บีนะคะ กัญวรารูปใส ก็คือทำอาชีพรับจ้างต่อคิวค่ะ พี่ทำงานประจำ พี่มองว่าเออเสาร์อาทิตย์เนี่ยว่าง แล้วก็ไปเก็บขวดขาย พอเก็บมาเยอะๆเก็บได้นะ พี่ก็ไปติดต่อตามร้านอาหารหรืออะไรแบบเออเก็บไว้ให้หน่อยพี่ก็ไปรับ แต่พอรู้สึกว่ามันเหนื่อยอ่ะ มันเราทำได้กำไรมันก็มีนะ เพราะว่าส่วนต่างขายของพวกนี้มันมีอยู่แล้ว แต่ว่าพี่อ่ะ รู้สึกว่าโอ้มันมันเหนื่อยเกินไปอ่ะ เราต้องเปลี่ยนอ่ะ ก็ต้องคือเราจะไม่ยึดติดแต่อันเดิมๆ ไม่ใช่ว่าทำอะไรก็ทำอยู่อย่างนั้นอ่ะ ก็ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนกล้าที่จะลองไม่มีอะไรเสียหาย มันเริ่มจากที่พี่อ่ะอยากได้คอนโดโครงการหนึ่ง แล้วพี่ไปเห็นว่าแบบ เอ่อพอไปอ่ะคิวมันเต็มยาวมากแล้วไง แล้วห้องที่เราจะเอาอ่ะมันเหลือน้อย พี่ก็เลยไปไปเข้าคิวกับเขาบ้าง พอไปอยู่ในคิวระหว่างที่อยู่ในคิวเนี่ย ก็เลยแบบเกิดไอเดีย เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็ทนอยู่ไม่ได้นะทั้งคืนอ่ะ เพราะว่าคนที่ไปซื้อคอนโดก็ค่อนข้างแบบมีสตังค์ใช่ไหม เราก็เกิดไอเดียเออถ้าแบบเราแบบทำแทนเขาได้เนี่ยมันก็เป็นช่องนะ เพราะว่าทำแบบนี้มันส่วนใหญ่มันก็บางทีทำเอ่อเป็นแบบเสริมกับงานประจำได้ด้วย เพราะว่ามันทำแค่แบบวันหนึ่งสองวันก็เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็เลยเออเริ่มพอไปอยู่บางคนทนหิวทนง่วงทนยุงกัดไม่ได้ เออพี่ก็เลยเป็นไอเดียว่าเอ้ยเราน่าจะทำตรงนี้ได้แทนเขานะอะไร เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่แบบเอ้ยตรงนี้มันทำเงินได้ด้วยเหรอ แล้วพี่เองพี่ยังไม่คิดเลยพี่ก็ทำแค่ว่าเอ้ยพอไปแล้วแบบมันก็ได้เงินแบบอย่างเราอะทำแป๊บเดียวได้พันหนึ่งรายได้ขั้นต่ำมันก็สามร้อยทำทั้งวัน อันนี้วิ่งไปทำงานให้พี่แค่แป๊บเดียวห้าร้อยละสามชั่วโมงไปรอใช่ไหมแล้ววันหนึ่งสามารถรับงานได้หลายงานด้วย อย่างไปสยามเงี้ยเออมีงานร้านนี้ไปเสร็จร้านนี้ไปต่อร้านนี้แล้วรายได้มันก็ค่อนข้างที่จะมากพอสมควร เทียบกับเวลาเพราะว่าทุกวันนี้พี่ว่ามองว่าเวลามันคือสิ่งสำคัญที่สุด คือมีความเขาเรียกมีความอยากที่จะรวย <laughs> ต้องอยากจริงๆนะไม่ใช่แบบแค่คิดอยากอะไรอย่างเงี้ยอยากแล้วก็ต้องมองต้องทำอย่างพี่ไปต่อคิวพอมาวันนั้นพี่รู้เลยเพราะว่าพี่คนข้างหลังพี่อ่ะเขาบอกว่าโอ้พี่ไม่ไหวแล้วพี่กลับบ้านแต่สามีเขาก็ยังอยู่นะเขาก็อยากได้ห้องเหมือนกันตอนแรกพี่บอกว่าไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวหนูก็เอาคิวหนูก็ได้ถ้าเรามาเจอกันถ้าเกิดมันไม่ชุลมุนอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่หนูพี่ไม่ได้ซื้ออยู่แล้วแฟนพี่ซื้ออันนี้คือมันเป็นก็เป็นจุดไอเดียพี่เหมือนกันนะถ้าเรารับจ้างล่ะมาเรามาอยู่แล้วอ่ะเราไปตรงนี้อยู่แล้วเราทำอยู่แล้วพี่ว่าต่อยอดจากสิ่งที่ตัวเองมีที่ตัวเองถนัด มันน่าจะเป็นแบบแรงบันดาลใจอ่ะที่จะคิดที่จะทำถ้าเราไม่ถนัดล่ะเราไปทำยังไงก็เหนื่อยก็ท้อนะ ยิ่งทุกวันนี้คนใช้บริการแบบ ไลน์แมน หรืออะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยคนก็เริ่มเข้าใจตรงนี้มากขึ้นแต่ก่อนเขาก็ยังแบบอุ้ยต่อคิวคิดเท่าไหร่แบบแพงจังมันเกิดความกังวลใจไปหมดใช่ไหมที่ถ้ามันยังใหม่แต่พอตอนเนี้ยมันมีหลายๆอันเข้ามาคนเหมือนเริ่มชินอะชินกับการที่ทำแบบเนี้ย เออการที่ใช้บริการแบบนี้อะคนรู้จักเรามากขึ้นมันก็คุยกันง่ายขึ้นเขาก็กล้ามัดจำบางทีกระเป๋าใบเป็นแสนเขายังโอนให้พี่เลยถ้าล้มเหลวพี่ไม่กลัวเลยเพราะว่าล้มเหลวเราก็แค่เปลืองแรงไม่ได้เสียอะไรเราไม่ต้องไปลงทุนเงินเป็นก้อนถ้าโดนโกงถามว่ากลัวไหมก็ก็ต้องกลัวนะนะแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนลูกค้าก็กลัวเราเหมือนกันกลัวเราไม่ส่งของให้เราก็ต้องสร้างความน่าเชื่อถือให้ตัวเราก่อนคือเราไม่โกงเขาแน่ๆแหละเรารู้โดยที่เรารู้แต่ว่าเราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าโดยที่มีเพจมีอะไรมี ทำแบบให้มันมีชื่อเสียงทำแบบหมายถึงว่าทำงานดีให้มีรีวิวเก็บไว้อะไรเงี้ยส่งเพราะเขาก็บอกต่อๆกัน อะทำงานทั้งเดือนเนี่ยได้เงินเดือนหมื่นห้าอย่างลูกน้องพี่อะ ทำงานทั้งเดือนแต่ไม่ได้ทำทุกวัน ก็ได้หมื่นห้าสองสามหมื่นเท่ากันอย่างเด็กจบใหม่อะอยากจะมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะทำได้นะทำไปหาประสบการณ์สักเดือนสองเดือนมีเงินสักก้อนนึงเราก็ต้องมาวิ่งตามความฝันเรานะพี่ว่าตามความชอบนอกจากว่าเขาจะชอบงานอย่างนั้นคนเราแต่ละคนชอบมีความชอบไม่เหมือนกันเอาอยู่ที่ตัวเราชอบที่ตัวเราถนัด แล้วก็จริงจังกับมันพี่ว่ามัน เนี่ยแหละมันคือจุดที่เราจะประสบความสำเร็จ และต้องขยันกว่าคนอื่น แต่ละคนมีความชอบไม่เหมือนกันเอาอยู่ที่ตัวเราชอบจริงจังกับมันมันคือจุดที่เราจะประสบความสำเร็จ